สำหรับลูกค้าที่ต้องการทดลองใช้โปรแกรม Dpos นะครับอ่ะเมื่อเราได้ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดตัว เอ พี เค สำหรับติดตั้งในตัวเครื่องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตแบบนี้ หรือจะในมือถือ Android นะครับ พี่ลูกค้ากดมาที่ลิงก์และจะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดของ Google Drive นี้ครับ จากนั้นกดปุ่มนี้ฮะ ตรงนี้นี่ฮะ จะเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ กดเลยนะ จากนั้นนะครับเมื่อถึงหน้านี้นะครับ กดดาวน์โหลด anywhere นะครับ รอครู่หนึ่งนะครับ จะเจอหน้าจอแบบนี้นะนะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดต่อไปนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วกดเปิดครับนะจากนั้นนะครับมันจะมีคำถามขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอปนะครับ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าครับ ตั้งค่านะครับ จากนั้นทางนี้ฮะนี่ทางด้านนี้นะครับ ให้ติ๊กอนุญาตจากแหล่งที่มานี้นะครับ แล้วก็กด back กลับไปนะครับ มันจะมีคำว่ายกเลิกกับติดตั้งให้กดติดตั้งได้เลยครับนี่นะครับ รอสักครู่หนึ่งเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้เมื่อมีแจ้งเตือนให้กดอนุญาตนะครับ ก็กดอนุญาตไปนะฮะและในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ user login นะครับ ซึ่ง user login เนี่ยก็จะได้จากข้อมูลที่ทาง Easydee เราส่งให้นะครับ เราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ใส่ชื่อร้าน ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะใส่ account ของผมเพื่อเป็นการสาธิตนะครับ ใส่ข้อมูลครบแล้วกดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อล็อกอินเข้าใช้งานแล้วนะครับ ก็กดให้บันทึกรหัสผ่านไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกร้านของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราลงทะเบียนผ่านทาง Easydee เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอเครื่องที่หนึ่งนะครับ นี่คือการเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับนะครับ มาถึงโปรแกรมนี้เขาก็จะให้เราเปิดการขายนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราทดสอบขายกันนะครับ กดรายการสินค้านะครับ เราสามารถใส่รูปแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดรายการสินค้าใดๆนะครับ ก็จะมาแสดงตรงทางด้านขวาของหน้าจอนี้นะครับ กดชำระเงินนะครับนะครับ มีใบเสร็จออกชัดเจนนะครับ ลิ้นชักเก็บเงินเด้งนะครับ